อารมณ์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก คือใน บ้านนะคะ ในครอบครัว ในบ้านบ้านหนึ่งเนี่ยนะ เราต้องมีบรรยากาศทางอารมณ์เชิงบวกนะคะ บรรยากาศทางอารมณ์เชิงลบเราก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันไม่ดีใช่ไหม ถ้าพ่อแม่ทะเลาะกันบ่อยๆ พี่น้องทะเลาะกันบ่อยๆนะ คนที่อยู่ในนั้นก็ไม่มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นลูก เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย หรือแม้แต่ตัวพ่อแม่เองก็ไม่มีความสุขนะคะ บรรยากาศทางอารมณ์แบบ เป็นกลาง <laughs> เขาเรียกว่าไม่บวกและไม่ลบ นิวทรัล เป็นกลาง ไม่ลบไม่บวก เป็นศูนย์อะไรทำนองนี้ก็ไม่ดีนะคะ บรรยากาศแบบนิ่งๆ ต่างคนต่างอยู่ ไม่พูดคุยกัน ไม่มีเรื่องทะเลาะ แต่ก็ไม่มีเรื่องสนุก ก็เป็นบรรยากาศที่ไม่ได้เอื้อต่อการที่เด็กจะเติบโตขึ้นมา อย่างดีพอนะ บรรยากาศทางอารมณ์ ที่เอื้อให้เด็กเติบโตขึ้นมาดีคือบรรยากาศทางอารมณ์เชิงบวกนะคะ นั่นหมายความว่า มีการพูดคุยกัน มีการแสดงความรักใคร่กัน มีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้ม มีความเมตตาต่อกัน เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนะคะ มันจะทำให้เด็กมีความรู้สึกว่าชีวิตมันน่าอยู่ จะทำให้เขารู้สึกว่าการอยู่ร่วมกันมันเป็นสิ่งที่ดี ไม่ใช่เป็นสิ่งที่จะต้องถอยหนีแล้วก็แยกตัวอยู่ตามลำพังนะ มันทำให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่น ทำให้รู้สึกถึงความปลอดภัย การที่มีคนช่วยช่วยเหลือกัน เอื้อเฟื้อกันในบ้านนะ มันทำให้รู้สึกว่า อืม ถ้าเกิดเรา มีปัญหาก็จะมีคนที่จะคอยให้การสนับสนุนการประคับประคองกับเรานะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันดีนะ อาจารย์ก็อยากจะขอชวนพ่อแม่ว่าต้องสร้างบรรยากาศทางอารมณ์เชิงบวกนะคะ อาจารย์ได้ให้คำปรึกษาพ่อแม่หลายคนที่เขาเป็นคนเครียดนะ แล้วก็เป็นคนที่ ตั้งใจทำงานมากเลย และทุกทุกอย่างต้องมีกฎเกณฑ์ ซึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมาก แต่คุณต้องผสมผสานกันกับ รอยยิ้มและเสียงหัวเราะด้วยนะคะ คืออาจารย์มักจะบอกพ่อแม่ว่าคุณต้องสนุกกับลูก ถ้าคุณเลี้ยงลูกแบบชนิดที่ว่าคอยระวังดูทุกอย่างตามกฎเกณฑ์สร้างวินัยอ่ะ สร้างวินัยที่อาจารย์เน้นบ่อย คุณสร้างวินัยก็จริง แต่คุณต้องมีช่วงเวลาที่บวกกับลูก ช่วงเวลาที่สนุก ช่วงเวลาที่ยิ้มกันหัวเราะกันนะ และผ่อนคลายกันนะคะ เออเป็นพ่อแม่ต้องสนุกกับลูกด้วย เพราะว่าไม่งั้น เอ่อบางทีลูกเจอเรื่องลบๆมาจากโรงเรียนจากเพื่อนนะคะ เอ่อหรือชีวิตอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ดี เช่นลูกอาจจะมีความเจ็บป่วย อาการไม่สบายบางอย่าง หรือบางทีบ้านเป็นบ้านที่พ่อแม่แยกทางกันและลูกอยู่กับพ่อหรือแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ พอพ่อแม่ไม่สนุกด้วยลูกก็จะรู้สึกถึงความตึงเครียดได้ ความตึงเครียดที่มีอยู่เดิมปัญหาที่มีอยู่เดิมไม่ได้รับการแก้ไข เช่นเขาอาจจะป่วยไม่สบายการเรียนเขาตกเขามีปัญหาเรื่องเพื่อนมันไม่ได้รับการแก้ไข แล้วมาถึงบ้านพ่อแม่ก็ไม่สนุกด้วย มันก็จะทำให้เด็กยิ่งมีความเครียดนะคะ เพราะฉะนั้นเลี้ยงลูกเนี่ยคุณต้อง balance ระหว่างการที่ มีระเบียบวินัยมีกฎเกณฑ์บวกกับการที่ผ่อนคลายและสนุกด้วยนะ ช่วงเวลาพวกนี้ต้อง mix กันให้ดีเพื่อที่เด็กจะได้รู้สึกว่า อยู่แล้วมีความสุขการที่เด็กมีมุมมองชีวิตว่าอยู่แล้วมีความสุขเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันเป็นพื้นฐานที่สำคัญอ่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันไปต่อได้ มันทำให้เรารู้สึกว่าถึงแม้มีปัญหาวันนี้นะเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปแล้วมันแก้ได้มันทำให้คนเรามีความหวังนะถ้าสมมุติว่าทำบรรยากาศในบ้านให้ไม่มีความสุขเนี่ยมันก็จะรู้สึกหดหู่ใจรู้สึกไม่มีความหวังไม่อยากจะไปต่อเวลาเจอปัญหาหรืออุปสรรคมันก็ไม่รู้สึกไม่มีแรงจะแก้หรือหาหนทางจะแก้ไม่ได้อย่าลืมว่าถ้าเรามีอารมณ์บวกนะคะ positive emotion เนี่ยทางการวิจัยพบว่าเมื่อเรามี positive emotion หรืออารมณ์บวกคือมีความรู้สึกผ่อนคลายมีความรู้สึกมีความสุขมีความรู้สึก สบายใจเนี่ยมันก็จะทำให้เรามีความหวังมีสมาธิแล้วก็มี creativity คือมีความ เขาเรียกว่าอะไรความคิดสร้างสรรค์ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้ไม่ว่าปัญหามันจะมาในรูปแบบไหนเราจะคิดออกนะแทนที่จะจมแบบแล้วก็รู้สึกว่ามันตันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็สนุกกับลูก เล่นกับลูกยิ้มกับลูกนะคะแล้วก็อะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ดังใจคุณนะคะความผิดเล็กๆน้อยๆของลูกก็ปล่อยผ่านไปบ้างนะคะ แต่มีข้อแนะนำอยู่ว่าถ้าคุณไม่สร้างระเบียบวินัยให้ดีมันก็จะลงเอยที่ คุณจะต้องทะเลาะกับลูกอยู่บ่อยๆจริงไหมคะลูกที่ไม่มีระเบียบพ่อแม่ก็จะต้องไปคอยตักเตือนไปคอยสอนคอยดุว่าแล้วถ้าทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ บรรยากาศทางอารมณ์ในในบ้านก็ไม่ดีอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นจะทำให้บรรยากาศ ทางอารมณ์ในบ้านดีเป็นอะไรที่มันบวกนะก็ต้องมีการสร้างระเบียบวินัยที่ดีแล้วก็แอดหรือว่าเพิ่ม เพิ่มความสนุกเข้าไปนะคะไม่ใช่ว่าบ้านมันเขละ ถึงเพิ่มความสนุกนะมันก็จะเขละแล้วมันก็จะต้องมาดุด่าว่ากล่าวกันนะคะเพราะฉะนั้น ทำให้มันดีนะคะอยากแนะนำให้อ่านหนังสือสร้างวินัยให้ลูกคุณนะเพราะว่าหลายคนนะอ่านไม่ถึงครึ่งเล่มซื้อไปตั้งใจอย่างดีนะแต่อ่านไม่ถึงครึ่งเล่มหรือไม่ก็บางทีอ่านไปแล้วบางทีเรายังไม่เก็ตอ่ะเราต้องอ่านซ้ำๆนะคะโอเคนะคะวันนี้แค่นี้ขอแนะนำว่า ยิ้มกับลูกสนุกกับลูกนะคะแล้วก็อะไรบางอย่างที่ไม่สำคัญปล่อยผ่านไปบ้างเอาเฉพาะเรื่องสำคัญเพราะเรื่องสำคัญดีสร้างระเบียบวินัยในเรื่องสำคัญดีในที่สุด เรื่องอื่นๆเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็จะดีด้วยค่ะสวัสดีค่ะ